ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่เททองนะคะเนาะ เราก็สิได้มาขอโชคขอลาภกับ ปู่เนาะค่ะ แล้วก็พร้อมแม่ครูหอมหวนกับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อีกสักครู่รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง
ที่ฐานไปน้ำกันนะคะ สาธุนะโมสามจบนะคะเด้อค่ะเด้อคิดไว้ในใจอธิษฐานน้ำกัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง มื้อนี้มาเป็นสักขีพยานลูกหลานได้มาล่ำบวงสรวง ล่ำถวายองค์ปู่องค์ญาลูกค้าเทวดาเจ้าสู่ทุกพระองค์นะคะพร้อมเท้า เวสสุวรรณกำลังสิได้เริ่มสร้างขอบุญบารมีให้ผู้ขาได้ผ้า สายบุญสุผู้สุคนได้รวมสร้างท้าวเวสสุวรรณพร้อมแดนนรกให้สำเร็จนะคะ ค่ะขอพรจากปู่เด้อพ่อปู่เด้อ บัดนี้ลูกหลานก็สิได้ร่ำถวายร่ำบวงสรวงนะคะ
จุดแล้วไป
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอล่ำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้ใบสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองไว้ตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าคนในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสตาคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
ครับ ท่านใดที่มาบ่ได้
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
เอากองนั่งรักไปใส่พุ่นได้บ่มันดัง
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงออบน้อมจมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
ครับผมตั้งจิตอธิษฐานอยู่ทางบ้านนะครับเด้อครับ เชบเชบ รถคันนั้นว่ารถโอปอไหม เขาได้น้ำ ฮะเขาได้น้ำเขาคันน้ำ เขาได้บอกว่า เดี๋ยวฉันบ่เข้าไป
อ่าผ่านไปนะคะ รำบวงสรวง ปู่อนันตนาคราชนะคะ รำบวงสรวงปู่ย่า อ่าจบจากกรนี้นะคะ ว่อนปู่ขอหวยใส่วันที่สิบหกเนี่ยแหละค่ะ วันที่สิบหก ค่ะเมื่อนั้นมาจุดธูปนะคะ
เซฟ เซฟ
อยู่ท้าวเวสสุวรรณได้ เก้าสองสี่นะคะได้เก้าสองสี่นะคะเด้อ ค่ะ เอาว่อนปูขอหวยต่อนะคะ
ครับสาธุสาธุครับ แอดมิน
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสือผ้า
ครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม
ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอ
เอาของ วี ไอ พี นะครับเนาะเดี๋ยวจัดให้ครับ
วอนปู กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ
เสียงเสียงสุดหรอบ่
หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงโอ้ยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบาล
เรียบร้อย กลางแจ้งเลย
อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิง นอเสาหัว
เย็บหมวดเครื่องบินเลย เชฟเชฟ
วอนปูขอหวยน้ำกันนะคะ มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี
เชฟ
มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยข้าวนี้อัญเชิญเทพเทวารวม ต อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีทุกข์
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาคนอะไรคนละแชร์นะครับเด้อเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดครับ
ขอ วอนท่านเทวาทุกเหล่า
กดลูกกระดิ่ง อ่ากดติดตามเข้ามาครับ
ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่าลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแน
เมื่อนี้ปู่ตาปล่อยโค้งสุดท้ายเด็ดๆเลยครับ อยู่วัดภูเททอ่งเลยครับเด้อ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ
แม่ครู่หอมหวนเพิ่นได้พาลูกศิษย์ลูกหานะครับมาล่ำขอโชคขอราบหรือว่าล่ำถวายครับผม
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าค่ะช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ
เป็นของ อ่าทุกๆงวดเนาะครับเนาะก่อนหวยออก
ถ้าได้ลูกจะสร้าง
แล้วพรุ่งนี้เช้านะครับเนาะพรุ่งนี้เช้าตอนเช้าๆครับก็อยู่ล่ำถวายอียู่ที่หอปู่ชีพขาวหรือว่าหอปู่ตา
ให้พ้นความจนขอสักไว้ยังด ไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่
ครับ กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเด้อเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดช็อตเด็ดพรุ่งนี้เช้าครับผม
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่
เชบ เชบ
ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งร่วมกันสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ครับแอดยิมกับกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ ครับสาธุสาธุครับครับแอดก็จะพยายามถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ
ทุกขั้นตอนหรือว่าทุกช็อตของปู่ตาปู่ชีพขาวครับผม
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าค่ะช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่
เจ็บ เจ็บ
ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งร่วมกันสั่งวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี
ครับเลขทูปอยู่
สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ท้าวเวสสุทัศน์สุวรรณเนาะครับเนาะที่แม่คู่จุดชุดนั้นที่ปู่ตาให้ไปจุดธูปก็เก้าสองสี่ครับ วันที่สิบเก้าก็สร้างเสร็จแน่นอนครับผม หรือเหรียญเทพ ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะวันที่สิบหกจะเสร็จแต่ว่าจะจำหน่ายหรือว่าให้ เอฟ ซี นาะครับเนาะครับ เสร็จสิ้นครับที่จะได้บูชากันกับวันที่สิบเก้าครับผม หนึ่งเก้าหนึ่งหกเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับเด้อ
ค่ะพรุ่งนี้มาล่ำถวายแม่คู่หอมหวนนะคะ นำศิษยานุศิษย์นะคะลูกศิษย์ลูกหาสายบุญนะคะ ได้มีบุญมาร่วมสร้างน้ำกันนะคะ ที่เป็นท้าวเวสสุวรรณหรือว่า
ครับผลิตเสร็จวันที่สิบหกนะครับเนาะ หรือว่าจะได้บูชาวันที่สิบเก้าครับผม
ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชพร้อมทั้งพระสังฆจาย
เลขจุดธูปเก้าสองสี่
ประตูโค้งพร้อมนะคะค่ะ